สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ก็กลับมาพบกับครูเตยกิติยาพรแก้วปานค่ะ และในวันนี้นะคะ หัวข้อแรกที่เราจะมาเริ่มเรียนกัน ก่อนอื่นเลยครูขอให้นักเรียนนะคะ แนะนำตัวเอง เพราะยังไม่ทราบเลยว่าสมาชิกในชั้นเรียนภาษาไทยของเราเนี่ยมีใครกันบ้าง แต่ก่อนที่ครูเนี่ยจะมอบหมายงานให้นักเรียนนะคะ เดี๋ยวครูจะสาธิตวิธีการแนะนำตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกฤติยาพรแก้วปาน ชื่อเล่นชื่อเตย อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่ง เลขที่หนึ่ง วิชาที่หนูชอบเรียนมากที่สุดคือวิชาภาษาไทย และงานอดิเรกที่ทำในช่วงปิดเทอมก็คือดูการ์ตูน ดู YouTube และก็ฝึกอ่านหนังสือค่ะ ค่ะ และเป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ดูตัวอย่างที่ครูเนี่ยสาธิตในการแนะนำตัวเองไปแล้วก็คือ การแนะนำตัวเนี่ยต้องประกอบไปด้วย หนึ่ง กล่าวทักทาย กล่าวสวัสดี เช่น สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ บอกชื่อ นามสกุล และชื่อเล่น บอกชั้น บอกเลขที่ แล้วก็บอกวิชาที่นักเรียนชื่นชอบ อันดับสุดท้ายก็คือบอกงานอดิเรกที่นักเรียนนะคะทำในช่วงปิดภาคเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะ อ่านี่ก็คือเป็นการบ้านของนักเรียนนะคะ ในวันนี้ก็คือการกล่าวแนะนำตัวเองขอให้นักเรียนนะคะ ไปฝึกซ้อมและขอรบกวนให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยอัดคลิปวิดีโอส่งมาในไลน์กลุ่มวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ